มึงจะร้านเกมไหมเนี่ยเดี๋ยวกูไปขับรถตำรวจแป๊บนึงกำลังทำลายสถิติทุกอย่าง
อะไร
ขอไปนั่งทำลายก่อน
อะไรโอเค
ตำรวจครับตำรวจ ตำรวจครับ
ครับสักครู่นะครับ
อับจน ตั้งแต่คิดจะทำงานดำ
R32 ที่สองก็เซียววิโอ้โหที่ก็เซียววิเนี่ยคือยากสัตว์นะ
ขาดทุนไปเยอะกับชีวิต ตั้งแต่ทำงานดำเนี่ย
เซียววิคือยากมากนะเว้ยการที่จะแซงกันเซียววิไอ้คือยากมากนะเว้ยมึงคิดว่าเซียววิมันน้อยแต่ไม่ใช่นะคือยากสัตว์
ตอนแรกทำ
R32 อ่ะยากเฮียเฮียเลยแต่ว่าเวลาผมอะทำได้ดีกว่าอีก
งานขาวนะกะว่าแบบลงทุนซื้อรถมาเลย2 ล้านกะ
ทำได้ดีกว่านี้ R32 เพราะว่าเบรกคือเวลาที่ผมทำได้ที่หนึ่งนะตอนนี้รู้ป่ะผมมาเบรก boost ไม่ติดนะเว้ยผมเบรก boost DG ไม่ติดถ้าผมเบรก boost DG ติดคือทำได้เยอะกว่านี้ก็คือ 3.43ได้เลย คุณตำรวจครับผมยืมรถหน่อยได้ไหมครับ
ครับผม ฮะ
ผมยืมรถไปใช่ใช่ผมขอยืมไปเขาอากินะเดี๋ยวผมเล่นเสร็จผมมาคืนได้ไหม
รถผมเหรอ เดี๋ยวนะผมดูก่อนทะเบียนรถผมอะไร
นะครับ
เอาหมอผมลืม
เพราะว่าผมคุยกับไอรอนไว้ไงผมจะให้ไอรอนมันไม่นอนอ่ะเด
<laughs>
ผมขอไปทำลายแป๊บหนึ่งสักชั่วโมงหนึ่ง เดี๋ยวผมเอามาคืนครับตำรวจรีบนอนไหมล่ะ เดี๋ยวถ้า
ไม่ครับ
โอเคครับ
เป็นนะครับลุง
ได้ครับ
รถอยู่ในพาว
แต่งเต็มไหมครับเนี่ย
แต่งเต็มครับ
โอเคครับ เลขมีคนเดียว เดี๋ยวผมมาคืนขอบคุณมากครับคุณตำรวจ
นี่ครับลุง ครับผม
ไปแล้ว ไอรอนมึงไม่ได้นอนแน่กูบอกให้ตัดคอมกูแรงจัด แค่นั้นแหละ ใครได้ที่หนึ่งวะไอรอนปะ ไม่ใช่ไอรอนดิที่หนึ่งของตำรวจอ่ะ ใช่ไอรอนเหรอวะ เมลอนที่สอง ไอรอนเอ้ยเวลากูตอนคอมไม่แรงนะมึงเนี่ยเท่ากันเนี่ยเวลาตอนคอมกูไม่แรงนะร่อนไอ้เหี้ยกูบอกไว้ก่อนนะ คือเวลาตอนคอมกูไม่แรงเลยน้อง ไอ้เหี้ยกูบอกให้ แล้วตอนนี้ไม่หลุดโลกไปเลยเหรอกูขับธรรมดาก่อนก็ได้นะเนี่ย ปล่อยเลยเหี้ยรถแม่งแรงเกิน ประมูลเดือนไหนเดือนนี้ครับน่าจะเดือนนี้มั้งรู้สึก ต้องดูอะว่าเดือนไหน รถตำรวจเดี๋ยวยากสัตว์ เดี๋ยวยากไปเฮีย เลี้ยวยากไปรถตำรวจอ่ะ เชียเบรกแบบลึกจัด โหเฮียทำความเร็วตก ตกเยอะสัตว์ เวลาดีอยู่นะ แต่พลาดเยอะจัด ไม่เคยลองรถไงครั้งแรก เปิดครั้งแรกนำแล้วเนี่ยสถิติใหม่แล้วบ้างเนี่ย ครั้งแรกเนี่ย โอ้ยเวลาดีจัด นี่เวลาดีจัดนะ รอบแรกนะลองรถนะไปได้ดีกว่านี้นะ นี่แค่ลองรถนะเนี่ย43 นาที 40ใช่ป่าวะ3 นาที 40โอ้ย เฮ้ยเฮียเกือบเลยสัตว์เย็ดแม่ ไปเลยปะ ไป31กูแค่นี้พอ ไป แค่นี้พอ เอาแล้วเด้1 2 3 4 5เฮ้ยอันนี้อะไรรถหมอเหรอ โอเครถหมอรถหมอต่อไปหมอต่อไปรถหมอ เออรถหมอแค่นี้พอ3.30พอแล้วไอ้เหี้ย แค่นี้พอ ชื่อหมอกูอยู่ไหนวะ หมอหมอ หมอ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 
ครับครับครับ
ผมยืมรถหน่อยได้ไหมครับ
อ่ะ
ผมยืมรถหน่อยได้ไหม ผมจะเอารถไปจับเวลาใช่ใช่ใช่ผมยืมรถตำรวจมาแล้วเนี่ยเดี๋ยวผมจะไปคืนตำรวจแป๊บเดียวแป๊บเดียวขอประมาณแค่ครึ่งชั่วโมง
ยืมรถหมอ อืมงั้นผมไปอะไรนะครับ
ไปดิไปดิไปด้วยกันก็ได้ครับ
อ่าโอเค
เจอกันที่สอนอนะเจอกันที่สอนอนะครับ
โอเคครับได้เลยครับ
สอนอสอนอ เดี๋ยวมีคนแซงค่อยมาใหม่ ตำรวจกูอยู่ไหนวะเนี่ย ตำรวจกูอยู่ไหนวะ เห็นตำรวจบ้างไหมครับลองเข้าวอตำรวจให้ผมหน่อยดิเรียกตำรวจมาเอารถคืนหน่อยได้ไหม
ตลอครับมีแก๊งเขาเอารถมาคืนหน้าสอนอนะ ใช่ เรียบร้อยครับ
โอเคเขากำลังมาใช่ไหมเดี๋ยวรอก่อน
ครับ
อันนี้หมอได้ไปแข่งรถอะไรเขาบ้างปะ
ไม่เคยครับ
ไม่เคยเลยเหรอ
ครับ
อันนี้แมวชื่ออะไรครับ
สมปองครับ
สมปอง
ใช่ครับ
เป็นญาติกับสมชายปะ
อ่ะ
คุณหมอรู้จักสมชายไหมครับ หัวเหลือง
อ่ะ
ฉายาเขาคือต้นไม้
ไม่น่าจะ ไม่รู้จักครับ
เรียบร้อยแล้วครับคุณตำรวจ
ครับผม
ได้ 3.31
โอ้ถือว่าดีไหมลุง
ก็ไม่ดีเท่าไหร่อ่ะแต่ก็ได้ที่หนึ่ง
<laughs>
ตำรวจเรียกอะไรครับ เนี่ยได้โอเคขอบคุณครับ
อ่า ครับผมขอบคุณครับ
ป๋าหมอ
เอาไปเลยครับไปเลยครับเดี๋ยวคืนอ่าโอเค
ไปด้วยกันดิ ไม่ผมต้องใช้กุญแจ
อ๋อ
ใช่เดี๋ยวผมเอามาคืนก็ได้หมออยู่ตลอดไหมล่ะ
ไม่ จะบอกว่าอันนี้ไม่ใช่รถผมนะ
รถใครอ่ะเขาแต่งเต็มยังอ่ะ
ผมแต่งเต็มแล้วครับแต่เป็นกิฟต์ให้นะเขากิฟต์ให้ยืมมา
เอาเหรอ แล้วกิฟ
อันมีรถไหม
ขอ
รถแบบที่ไม่ใช่กิฟต์อ่ะ
อุ้ย ท่อ เข้ามาคุณหมอเอาท่อปะ
ครับเดี๋ยวผมพาไปครับคนที่มีรถอ่ะ
ไป
โอเค หน้าโรงพยาบาลเลยครับเดี๋ยวก่อน
โอเคครับ คันนี้มันเบรกบูทได้ปะวะไอ้เหี้ย ไม่ได้ปะไอ้ชี้ยากแล้วเนี่ยงานยากกูแล้วไอ้สัตว์ มันเบรกบูทไม่ได้นี่หว่ามันเป็นรถไฟฟ้านี่ไอ้เหี้ย
ซีเซียรถซีเซียแต่งเต็มไหม
ไอ้เหี้ยมันรถไฟฟ้าไม่ใช่หรอมันเวลามันคงเท่าที่กันตลอดอ่ะ
กิฟต์กุญแจได้ไหม
<laughs> เดี๋ยวมันน่าจะงานยากสำหรับกูแล้วนะ
นี่มาให้เขาหน่อยเขา อยากลองรถ นี่ครับนี่ครับ
โอ้ยโอ้ยเหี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 ้ย ได้วะ ได้ครับได้ยัง
เลขอะไรครับอ๋อไม่
ผมเลข1033ได้ มันไม่ใช่คันนี้ไม่ใช่หรอ
เดี๋ยว ไม่ใช่ครับเดี๋ยวไปเบิกให้ครับ
โอเคไป คุณหมอจะนั่งไปกับผมไหมอ่ะ
ไม่เป็นไรครับ
ไม่เป็นไรเหรอโอเคครับเดี๋ยวผมมาคืนคุณหมอนะ
ครับ ครับผม โอเคครับ
ครับ ไอ้เหี้ยไม่ใช่คันนี้ อยู่พาววะวะไอ้สัตว์ คันนี้เหรอวะนี่เราอยู่พาว อะไรนะคันที่สามเหรอมีเหรอ ใช่เหรอ ทำไมกูไม่เห็นวะ คันที่สามเออว่ะไอ้เหี้ยกูมองไม่เห็นได้ไงเนี่ยไอ้สัตว์ โอ้โหไอ้สัตว์ไฟอย่างแสบตาไอ้เหี้ย แล้วมีเหี้ยอะไรด้วยเนี่ยโวยกริ๊ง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 ไอ้สัตว์เอ้ย โอ้โห ไอ้เหี้ยหูกูคง สะเทือนทั้งทางอ่ะดูทรงแล้วไอ้เหี้ยเบรกบูทได้ปะวะลองเลย เบรกบูทโอ้โหไอ้เหี้ยเบรกบูทไม่ได้ เบรกบูทไม่ได้ เบรกบูทมันแล้วความแรงเท่าเดิมอ่ะรถมันต้นไวอ่ะโอ้โหงานยากกูแล้วไอ้เหี้ย คือไฟฟ้ามันจะกำหนดความเร็วแค่นั้นไง ไอ้เหี้ยอะไรมันดังวะเนี่ย อันนี้ใครวะเนี่ย โอ้โหไอ้เหี้ยนี่ขยันมากเขาบอกว่าไอ้เหี้ยนี่ขับรถเก่งเหรอ ก็คือไอ้ Leopard เนี่ยไอ้โล้นเนี่ยคือขับรถเก่งใช่ไหม เขาบอกว่าไอ้โล้นเนี่ยขับรถเก่งถูกต้องไหม กูไม่เห็นมันเก่งเหี้ยอะไรในเกมทุกรอบเลย ตัวอุ้ม Leopard อะ เดี๋ยวดูเวลาก่อนเท่าไหร่ ของหมอเมดิก353เวลาน่าจะประมาณนี้แหละมั้งไอ้เหี้ย โห แม่งก็วิ่งได้อยู่แค่เนี่ยไอ้เหี้ยเนี่ยอะเนี่ยมันวิ่งได้อยู่แค่เนี่ยที่กูจะวิ่งเนี่ย อ่ะเอาดิ ก็มาวัดกันที่โค้งอ่ะกูชอบด้วยดิรถที่แบบว่าใช้ฝีมืออ่ะ ไม่บูทด้วยไม่ไปด้วยได้แค่นี้จริงๆว่ะ ทุกคนเนี่ย ไอ้เหี้ยวิ่งอยู่แค่เนี่ยไอ้สัตว์ ต้องไม่เบรกเลยอ่ะโค้งอ่ะ ลองไม่เบรกเลยได้ปะโอ้ยสบายชิล ชิลเลยถ้าอย่างเงี้ย คือถ้าไม่ต้องเบรกอ่ะ โอ้ยเหี้ยต้นโคตรดีต้นดีชิบหายปูดปาดปูดปาดเลยอ่ะเกียร์สองตลอดทาง เท่าไหร่นะเวลาสูงสุดเท่าไหร่นะ เวลาสูงสุดคือเท่าไหร่นะ3.53 3.53 3.53 แม่งวิ่งได้แค่นี้จริงๆว่ะแชท เต็มที่แล้วว่ะ 3.53น่าจะได้อยู่นะ อีก1 นาที1 นาที ได้ป่าวะ1 นาที โหเฮียอีกไกลว่ะ 3.53อีก3โค้งใหญ่ๆ โอ้ยเหลือเนี่ยเหลือป่ะ โอ้ยเหลือจัด 3.53 3.41 โอเค โปริส คุรุมะ คุรุมะ <laughs> โอ้ยไอ้เหี้ยคันนี้ BTB ใครมี BTB วะ ไอ้เหี้ยแก๊งกูไม่อยู่ด้วยดิ BTB เหรอ ตลอดการทั้งหมดเย็ด ตลอดการกูยังได้เว้ยเนโรอุ้ยเหี้ย XA กูแบบดีจัด XA เกือบเวลาเท่ากับเนโรเลยเนี่ย โอ้ยมี1 2 3เนี่ย หลงไหล ตระกูลไหล ตระกูลไหลอย่างเอาอะ โอเค ชิล รถขึ้นหมอก่อน ตีอยู่เหรอ ตีมันอยู่เหรอวะ ไม่อยู่ ฝากตำรวจคืนหมอแล้วกัน
ซื้อนะผมซื้อนะ
คุณตำรวจครับฝากรถคืนหมอหน่อยได้ไหมครับ
ได้ครับ
เลขอะไรครับ
250ครับ
เรียบร้อยผมทำเวลาไว้หมดแล้ว
โอเคครับลุงรอบนี้ได้เท่าไหร่ครับ
ก็ดีอ่ะก็ดีอยู่ดี
ดีกว่าของตำรวจไหม
ดีกว่า ไอ้เต๋ ไอ้เต๋
ครับลุง
ยืมรถหน่อยได้ป่ะ BTB อ่ะจะไปทำลายสถิติ
ได้ครับลุง
อยู่หน้าสน.
แก
โอเค
โอเค
รถกูไม่มีวาสนาได้เข้าชิงกับเขาแน่นอนเลยกูดูทรงละ